สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PdOverX Channel นะคะ กลับมาแล้วค่ะกับเกม Wuthering Waves Wuthering ใจนะคะ มาแล้วค่ะ วันนี้เราก็จะมาเล่น Tower of Adversity กันนะคะ ได้เวลาไปจอยจอยสนุกสนุกตลกตลกขำๆแล้วค่ะมา ก่อนที่ทุกคนจะไปดูนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะคะ ถ้ากดแล้วไปดูกันเลยค่ะ ไหนดูซีห้องกลางเป็นอะไรคะห้องกลาง recommend ไฟมืดนะคะ ไฟมืดบอสเป็นสายฟ้าเหรอ แล้วก็อันนี้เป็นก็ไฟมืดเหมือนกันนะคะสายฟ้าน้ำแข็งเนาะห้องซ้ายล่ะห้องซ้ายห้องซ้ายโอ้โห recommend แสงนะคะโอเค แสงเนาะห้องขวาล่ะ ห้องขวาเป็นอ๋อธาตุลมไม่มีธาตุลมมาดิ แต่น่าจะเอาอันอื่นมาเล่นบอสเป็นไฟใช่ปะ อันนี้เป็นไฟหมดเลยโอเค เดี๋ยวเล่นห้องกลางก่อนละกันเนาะมา ห้องกลางคือมาขนาดนี้แล้วอวยมืดแน่นอนอันเนี้ยอวยมืดอวยอะไรนี่ buff ก็ดูจะเป็นเกี่ยวกับอะไร Echo Skill something everything นะคะ Resonance Stack อ๋อไม่ก็คืออะไรก็ไม่รู้มีบอกคิดาเมดด้วย ถ้าเอามืดแล้วแล้วก็ก็ต้องเป็นตัวใหม่ปะแคนตาเลล่าแคนตาเลอย่างมาละ เราจะเล่นเป็น Main ดี พี เอส นะคะณจุดๆนี้เล่น Main ดี พี เอส แน่นอนได้แหละได้แหละ เดี๋ยวก็ของ ส่วนของเราเราจุ๊บ
あなたのことを
เอาไงดี
波が知らせてくれるのよ。
เราจุ๊บอันนี้มาก่อนดีไหม อืม ไม่ต้องจุ๊บละใช้นี้แหละใช้เซตนี้แหละเนาะ โอเคเริ่มนะคะ รอดไหมไม่รู้ ไม่น่ายากไหม เริ่มค่ะมาโซะเลยค่ะ
旅修船を授ける。
เอ๊ะ เหมือนรอบที่แล้วก็เจอบอสสายฟ้าปะหรือฉันคิดไปเอง ฉันว่ารอบที่แล้วฉันก็เจอบอสสายฟ้านะโหลอุ้ยเคาน์เตอร์ได้เฉยเลยแบบงง มาค่ะ เมื่อไหร่จะสับตัวได้คะ โอ้โห โอ้จะบ้าโอ้ยจะบ้า โอเคกว่าจะสับตัวได้
私の後ろに軽減せし監獄よ。
บัฟ อย่าเพิ่งหมดนะคะ วง วงอย่าเพิ่งหมดนะคะ ปึ้งปึ้งสับสับโซะโซะเลยค่ะโซะ
沈むのよ。
ulti แม่คุณจับปึ้งนะคะโซะมาก
耳と声。
ปึ้งปาปาปาโปะโปะปา slow motion slow motion ระเบิดโซยระเบิดโซยเลยระเบิดโซยเลยสดสับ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 ปึ้
この身をも
ง โอเคสับทันอยู่นะว่าไม่ได้แปะแปะแปะเป็นไงคะระเบิดช่ำ
近いアド、アス
ระเบิดช่ำระเบิดโซยช่ำเจอแน่ เจอก็ไปค่ะ ปึ้ง นี่แหละนี่แหละสับสับแบบสับสับ
私の後ろに朝日のきらめき島のごと
สานหัวปาดน้ำแข็งน้ำแข็งน้ำใจยิงให้ยิงได้ ลูดลูดปึ้ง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 สับสับนก
そばにいてあげる。
นี่ค่ะลมลมกลางลมก่อนปึ้ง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 อ๋อสแต็กสแต็กเก็บช้าจังเลยนี่ค่ะลำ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 ฉันหยุดหยุดปึ้งนะคะ ulti
深淵のもが毒よ。
ulti ต่อซอยปังนะคะ
深淵を飲み込みなさい。
แอบ ulti แบบ แอบแบบไอ้นี่ถ้าโอ้โหชีนี่หลบหลบทันค่ะหลบทันค่ะเลิศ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 นะคะสับทันเนาะความสวยเวอร์นี่แหละนี่แหละ
水の霧を告げる。響く
อุ้ยก็แรงอยู่นะเอ๊ะ ulti
星の
ไอ้นี่เร็วเกินหมุนเร็วเกิน ได้อยู่ เวลาเหลือเท่าไหร่เวลาเหลือสี่นาทีได้อยู่เนาะค่ะโอเค นี่ค่ะนี่ค่ะนี่สับสับสับและนี่ค่ะสันหัวปาดเลือดแคร์แล้วก็รูดรูดแล้วก็สับสับปึ้งนะคะโซโซแล้วก็เข้าสู่สถานะรอยตัวเหนือนามานี่ค่ะเบรกเบรก
私の後ろにそのぐらい。こち大丈夫。私はここ。苦しみなさい。
เบรกไปเลยค่ะนี่เบรกของจริงเบรกของจริงเบรกของจริง เข้าร่างนี้ก่อนนะคะ
深淵で泳ぎなさい。
นี่นี่นี่ตีตีต่อตีต่อ ได้อยู่นะได้อยู่นะไม่แย่นะ
心、
ทำเวลาได้ดีอยู่นะคะ damage ถึงไม่สลับของใช้ของเซนนี้ก็พอได้อยู่เนาะ ปึ๊บ ulti ค่ะ ซอยนะคะ buff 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 ความสวยสับจานหัวแทงแทงปัดน้ำแข็งน้ำใจยิ่งให้ยิ่งได้รูดปึ้งสับสับสับตัวสับร่างเปลี่ยนมาแล้วนี่ค่ะแม่คุณบัวเนี่ยค่ะเอาพิษไปกินค่ะจบจบไม่จบไม่จบสามสิบวิสามสิบวิต้องรีบจบฉันบอกให้หยุดก่อนเออหลบหลบหลบทันทันทัน เลิศอ่ะเห็นไหมได้อยู่นะคะใครว่าไม่ได้ฉันว่าได้อยู่ อ่ะเมื่อกี้เล่นชีเป็น hyper carry ไปแล้วเดี๋ยวห้องนี้ลองเล่นชีเป็นแบบ sup ดี พี เอส บ้างไหมเออมา sup คาเมเลียแอปแอปดูนะคะว่าชีจะจึงปะคือแบบโซโซเอามาทำช่วยกันทำ damage ฉ่ำๆปึ้งมาค่ะโซเลยค่ะมาถึงก็ ulti เลยนะคะ ulti โชคิปเปอร์เลิศเลิศกลางอาณาเขตลำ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 นี่ค่ะเค้กมามาคำนับเลยคะ ขอไม่รับไหว้ค่ะขอไม่โอ๊ยอุ้ยชีชีทำอะไรคะเนี่ยสับสับเลยค่ะปึ้ง ulti ulti แปะเลยค่ะแปะแมงกะพรุนจ๋า ขี้เนาะเมื่อกี้ขี้อยู่เนาะปึ้ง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 หมุนหมุนระเบิดโซะเออเลิศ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 ปึ้งนะคะเลิศ ระเบิด ดอกบัวตูมนี่แหละนี่แหละนี่แหละปึ้ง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 หลบหลบโซโซโซลำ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 หมุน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 หลบหลบปึ้ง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 หมุนหมุนระเบิดซอยปามนะคะปึ้งปึ๊บปึ้งต่อต่อต่อหมุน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 ปึ้งนะคะเลิศเวอร์ปึ้งปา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 โซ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 หมุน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 ปึ้งนะคะเจอเลย ถึงจะละเออสับเป็น Shorekeeper ไม่ทันก็ไม่เป็นไรเนาะหลบก่อนหนึ่งแมตช์หลบอีกหนึ่งแมตช์นะคะซอยๆเลยสับตัวสับล้างไปแล้วปึ้งทุบอีกแล้วอุ้ยทุบหน้าเกาหลีแรงเวอร์สีเล่นแรงเวอร์ oh my god ระเบิดปึ้งนะคะ ulti แปะเลยแมงกะพรุนแมงกะพรุนตึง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 แล้วชีตีอยู่อย่างนั้นแล้วชีตีอยู่อย่างนั้นชีตีอยู่อย่างนั้นสับก่อนระเบิด ปึ้งเราจะเล่นแต่สถานะนี้เลยเพราะว่าเป็นเป้าเดี่ยวก็เล่นแต่ท่านี้ไปเลยเนาะเชิดปึ้งปึ้งปึ้งโซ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 หลบหลบก่อนหลบก่อนปึ้งปึ้งโซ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 แทงลุนลุนลุนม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 ุนระเบิดตูมโซยเบรกเบรกได้ไหมเนี่ยโอ้ยเบรกแล้วเบรกแล้วเบรกแล้วเบรกยังอ่ะเบรกยังอ่ะหมุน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 อุ้ยขี้ขี้สามมากขี้สามมากหมุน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 ปึ้งปึ้งสับล่าง ulti ulti ก่อนกลางอาณาเขตฮิว ซอยเวอร์ซอยเวอร์ปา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 หลบหลบสับตัวเป็นแมงกะพรุนก่อนปึ้งเข้าสู่สถานะลอยตัวปึ้งอุ้ยโอ้สโลก่อนอ๋ออุ้ยเกือบโดนจับเกือบโดนจับเสี่ยวโดนจับเวอร์ปึ้งป้าป้าป้า ulti มาก่อนเนาะ ulti มาก่อนเนาะ ulti มาก่อนเนาะ ulti มาแล้วค่ะ แอบช้านิดนึงไม่ได้เสร็จเดี๋ยวที่ regen มาก็แอบช้าอยู่สับสับปึ้งระเบิด ulti คาเมเลียคาเมใจ สวยมากปึ้ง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 อุ้ยรถนะคะหมุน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  โอ้ my god ซับก็ไม่แย่นะเอาดีๆลดเลยลดเลยอ่ะ จึงเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเล่นห้องซ้ายกันก่อนละกันเนาะอะไรแบบนี้เดี๋ยวเวเลน่าเอาไว้ใช้ห้องสุดท้ายนะคะเพราะว่าต้องใช้เวเลน่าสองห้องอ่ะใช่ไหมเออต้องใช้เวเลน่าสองห้องเล่นเล่นแบบนี้ไม่รู้จะผ่านไหมอ่ะลองดูแต่น่าจะผ่านปะไม่น่ายากอะไร
才をもたらす
ไม่น่ายากอะไรเท่ากับ
青い鳥よ。
เท่ากับลำไปก่อนเลยค่ะ ลำไปก่อนเลยลูกลำไปก่อนเลยลูกอืม เพราะว่าห้องห้องนี้ไม่น่ายากเอามาเล่นเลย ห้องแรกไม่น่ายากน่าอะไรปึ้ง ลำเลยฟีบี้ลำลำคนเดียวก็ได้ค่ะจริงฟีบี้ฟีบี้มาเล่นคนเดียวก็ได้ไม่ต้องเอาคนอื่นมาด้วยก็ได้แต่ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าจอย จอย to the world อ๋อห้องสอง ห้องสองลำลำ ลำอย่างเดียวแล้วตอนเนี้ย
神罰
ลำอย่างเดียวแล้วตอนเนี้ย ulti เลยค่ะปึ้งฟีบี้
光の結晶よ、恩寵をお与えください。
ระเบิดเป้งหัวหยุดฉันบอกให้หยุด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 เวลาอาปึ้ง วาร์ปนะคะปะดิบิงปะดิบิงบอมบอมปะดิบิงบอมบอมปึ้งหลบก่อนนึงแตกปึ้งว้ายมีนะคะมีตัวละครเพิ่มมีตัวละครโอ้ยโอ้โอ้หลบหลบอ๋อ
茨の道だとしても
อ๋อทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย
浄化の
ปึ้งระเบิดไปก่อนเลยค่ะหยุดเวลาหยุดเวลาค่ะสับเลยละกันสับเอง สับเองนักเลงพอ เจอนี่ค่ะระเบิดอันตีเลยค่ะปึ้ง ก็ต้องเล่นให้ครบ <laughs> ก็ต้องเล่นให้ครบนิดนึงห้องสามมา รู้สึกเหมือนเราไปเร็วไปปะนี่แหละ มันเป็น feel นี้แหละเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปยากห้องสามไงเอ้ยยากห้องสี่
答えてください。うん。
ห้องสี่อาจจะใช้เวลา ปึ้งโซยเลยค่ะปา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 ระเบิดปึ้งอ๋ออ๋อแอบแอบเล่นผิดนิดนึงแอบเล่นผิดเล่นผิดว่ะเล่นผิดนิดนึงปึ้งนะคะเออแรงอยู่แรงอยู่แรงอยู่ปึ้งนะคะโซยเวอร์เจอใครอ่ะโอ้ยเจอเจอเจอโจรหนุ่มโจรหนุ่ม ที่ชอบมาปล้นหัวใจฉันนี่ค่ะเจอเลยลำเลยแล้วกัน เจ้าเมืองมาค่ะ เจ้าเมืองมาละปึ้งปึ้ง เดี๋ยวฉันจะ solar beam ใส่หล่อน solar beam แน่ solar beam ปึ้งสับสับปึ้งอีกโซอีกโซ ปึ้ง สับสับสับปึ้งระเบิดปึ้งแปะ
不穏な気配
อ่ะไม่จบไม่จบว้าย ulti ก่อน
をもたらす。
ulti ก่อนนึกว่าจบแต่ไม่จบปึ้งนะคะปึ้งนะคะปึ้งนะคะ แตกนะคะแตกโป๊ะโป๊ะโป๊ะปะว่าหลบหลบหลบไปได้หลบไปได้อ่ะ
の道だとしても。
โอ้โอ้โอ้ยหลบหลบหลบแล้วยิง solar beam ระเบิดปึ้งหยุดหยุดก่อนหยุดก่อนเสียวว่าเสียวว่าอ๋อ
悔い改めてください。
เป็นบ้าเหรอตีไม่หยุดตีไม่หยุดตีไม่หยุดเป็นบ้าเหรอเป็นบ้าเหรอปึ้งนี่ค่ะเข้าสู่สถานะปึ้งโซล่าเออ เลิศ มาแล้วห้องสี่ห้องสี่อาจจะต้องเอาเอ่อเจ้าเมืองออกนะคะมังกรสาวออกแล้วก็ต้องเล่นวิลีน่าเนาะ อ่ะอะไรแบบนี้ โอเคได้แหละได้ได้มามามาได้แน่นอนได้แน่นอนใครว่าไม่ได้ เริ่มเลยเริ่มเลย ปึ้งไปหน้ามาค่ะ
お見せします。
ซอยก่อน ซอยก่อนลูกปึ้งปึ้งปึ้งปามปาปาปาจะสับตัวได้ยังจะสับตัวได้ยังปึ้งขอแปะก่อนแปะก่อนจะสับตัวได้ยังลูกสับสับอีกโซ่อีกโซ่ปึ้งระเบิดแสงซอยปึ้งปึ้งปึ้ง แทงเราเจอบอสอะไรนะลืมเราเจอบอสอะไรไม่รู้แต่ขอหยุดเวลาก่อนแล้วก็อติ ปึ้ง เลิศนะคะลำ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 ปึ้งอุ้ยจะจะทีจะจับทีจะจับไปบ้าหรอมาจับฉัน อย่ามาแตะตัวพระผู้เป็นเจ้าอย่ามาแตะตัวพระผู้เป็นเจ้านะคะหลบปึ้งระเบิดก่อนอีนี่อีนี่หยุดหยุด เอามาได้แล้วค่ะ
浄化の光。
อ๋อสอง wave ใช่ปะว้ายบอสมืดโอเค
神
มืดก็ต้องตีกับแสงอะเนาะเข้าใจได้ปึ้ง
花
เข้าใจได้เลยสับสับสับ ulti ค่ะเบรน่าฮิวนะคะบับแอปแอปปึ้ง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 อ๋อสับตัวก่อนเลยแล้วชีมาแบบ
に波おいて進化の一回ね。
ทำฉันกระตุกตัวกระตุกได้ยังไงฉันไม่ยอม
最初のご加護。
ปึ้งนะคะสับแบบรวดเร็วนะคะฟีบี้ปึ้งลำแสงบีมบีมปึ้งนะคะตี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 
悔い改めて光の結晶よ。
บีมนะคะ ulti ปึ้งเป้งหัว
恩寵をお忘れください。
บ้องหัวปึ้งนะคะเบรกไปเลยเบรกไปเลยระเบิดตู้มบิงบัดบิงบัดบุมบุมบุมนะคะ คุณมีเวลาอีกแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นคุณจะทำได้หรือ
ください。
คุณจะทำได้หรือปึ้งปึ้งปึ้ง ulti ไปเลยนะลูกมา สอยเลยสอยเลยลำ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 สับตัวสับล่างเปลี่ยนมาแล้วแปะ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  ulti ulti แล้วก็สับเลยค่ะสับหยุดหยุดก่อนฉันบอกให้หยุดหยุดฉันบอกให้หยุดปึ้งป้าปึ้งบิงค่ะบัดบิงบัดบุมบุมบุมหลบหลบนิดนึง
浄化の
ยิงค่ะแปะ
悔い改めてください。
หลบหลบนิดนึงยิงค่ะแปะเจอ solar beam ฉ่ำอ๋อโอ้ยยังนี้ทำอะไรโอ้โหหยุดจริงแปะ บิงบัดบิงปึ้งหลบหลบยิง beam ปึ้ง ulti บล็อกหัวจบจบไหม
はも鳥よ。
จบ เลิศโอ้เห็นไหมล่ะทีมนี้คือเลิศโอเค แล้วชีห้องขวาชีแนะนำให้เล่นธาตุลมค่ะซึ่งธาตุลมไม่มีเลยค่ะตอนนี้เรายังไม่มีธาตุลมนะคะเราก็เลยจะเล่นแบบเออทีมสายฟ้าแล้วกันเนาะเซียงลีเหยายินหลินแล้วก็เดี๋ยวพี่แบนเอามาเล่นก่อนเดี๋ยวห้องสี่ค่อยเปลี่ยนเป็นเวลีน่านะคะมาเริ่มน่าจะได้แหละเนาะเพราะว่าเหมือนมอนจะเป็นไฟหมดเลยอะ ก็เลยเอามาเล่นเอาสายฟ้ามาเล่นแล้วกันแล้วก็เอาพี่แบนมาใส่จอยๆก่อนเนาะ ต้องเอาพี่แบนมาใส่จอยๆก่อน ปึ้ง โอ้ยยังไงก็ต้องอยากให้พี่แบนได้ออกสนามหน่อยเนาะอุตส่าห์สุ่มพี่แบนมาเพราะความหล่อความเซลความหน้าอกนี้ จะไม่ใช้ก็ไม่ได้นะคะ
容赦しない剣士。
ไม่ใช้ก็จะรู้สึกผิด
締める。
เดี๋ยวฉันก็จะรู้สึกผิดเอานะคะเจอเลยค่ะยิลินโอ้แล้วมันกระจายมากก็ว่าทำไมทีให้เล่นลมอีบ้า
どいてもらおう。
อ๋อเรื่องราวเป็นงี้สินะ
お茶。
เรื่องราวเป็นงี้สินะใช่ไหม โอเคอ๋อห้องแรกนี่นาลืมห้องสองมาค่ะ ห้องสองมา จะบอกนะว่าห้องสุดท้ายอาจจะแบบมอนมอนแยกฉ่ำปะมอนหมู่ฉ่ำเอางี้ ลืมเวอร์ปึ้งปึ้งปึ้งอ๋ออีอุ้ยอีอีนี่อีนี่มันจับเราได้ปะ เอ๊ะมันมันไม่มีมือใช่ไหมอีตัวนี้อ๋ออีมอนนี้ไม่มีมือโอเคได้อยู่ แล้วมันเป็นมอนแบบมอนหมู่จริงๆเนี่ยมอนเน้นแบบหลายๆตัว แอบหน่อย
そろそろ終わりね。
แอบหน่อยปึ้งปึ้งหมุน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 
目をそらしちゃダメよ。
ปึ้งปึ้งปั๊บปั๊บปั๊บระเบิดสแต็กสแต็กเลยค่ะอติเลยค่ะเล่นได้เลยค่ะไม่ต้องหาอะไรมากปึ้งเราตีได้ตีเราตีได้ตีแปะระเบิดโซย โซยเลยค่ะแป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 ะปึ้ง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 จบโอเค ห้องสาม เริ่ม ป้า มาแล้วห้องสามมาแล้วโอ้นี่ไงอีมือนี่ไงมันมีมือแล้ว มัน <laughs> วิวัฒนาการแล้วค่ะมันมีมือแล้ว เอ้ยเอ้ยอย่าโดนจับนะ ไม่เอาโดนจับนะคะบินก่อนขออนุญาตบินก่อนบิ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 นนี่ค่ะระเบิดปึ้ง จะจับอะดีดูออกจะจับอะดีดูออกดูออกนะคะดูออกนะคะเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่จับมันหมุนเลยค่ะมันหมุนเลยค่ะนี่ไงนี่ไงหมุนเลยค่ะชี้หมุนชี้หมุนชี้หมุนชี้อะไรเวอร์ปึ้งต่อยอันติ ระเบิด ลูกบากไปเลยโซยโซยปากปากหมุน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 ปึ้งนะคะปานี้ใส่ก่อนแปะแล้วก็ระเบิดปึ้งโซยเลยค่ะตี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 โอ้ยเอ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะทำอะไรอะระเบิดปึ้ง ปาบลำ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 ปึ้งสับร่างเปลี่ยนมาแล้วนะคะสลับร่างเปลี่ยนมาแล้วนะคะปึ้ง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 อันติ เวียถึงแล้วเนี่ย โอ้ my god ทำไมแอบถึก ทำไมแอบถึก แอบถึกแอบอะไรเวอร์ ปึ้ง ตุยไหมตุยหน่อย ตุยให้หน่อยแปะตุยยังจ๊ะตุยยังจ๊ะลูกจะตุยกี่โมงบอกด้วย โอเค ตุยแล้วเนาะ ตุยแล้วตุยตุยหน่อยป้า ระเบิดตุยหน่อยเหอะปึ้ง โอเคเลิศ ห้องสี่ ห้องสี่ก็ต้องเปลี่ยนออกเอาพี่แบนออกเนาะเอาเวเลน่ามาฮิวแทนจะได้แบบให้มันแบบดูแบบง่ายๆหน่อย ปึ้งมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะห้องสี่หลาย wave แน่นอนใช่ไหมอ๋อไม่อ๋อไม่ไม่หลาย wave นะคะเจอบอสเลยนี่นา oh my god โอเคและบอสอีกแล้วนี่นาเหมือนเหมือนก็เจอไปแล้วปะ เหมือนรอบที่แล้วก็เจอ oh my goodness ที่อยากให้เจอทีแหละปึ้งโอ้ยหลบหลบก่อนปึ้งโอ้โอ้เราชีตีตีมฉ่ำมา oh my god บ้าปะบ้าบอเวอร์ปึ้งซับซับ อันติปึ้งระเบิดโซยคีไหมเอ๊ะไม่คีปะแต่ก็ได้อยู่ปะ เหมือนไม่คีอะเมื่อกี้ ฉันว่ามันไม่คีนะฉันว่ามันไม่คีนะปึ้งปึ้งระเบิดระเบิดโต๊ะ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 ปึ้งลำลำลำซอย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 ปึ้งระเบิดตึ้งปานี่ต่อโซะโซะเลยโซะเลยปึ้งอันติฮิวค่ะเวลีน่าฮิวเนาะ ชีตีไม่หยุดชีตีไม่หยุดอ๋อนั่นไงนั่นไงสับก่อนเลยค่ะ สับก่อนเลยค่ะ ชีตีไม่หยุดชีตีอยู่อย่างนั้น ฉันอยากได้ตัวที่มันแบบกันกระตุกมากเลยเมื่อไหร่จะมานะซานี้กันกระตุกไหม ต้องการตัวกันกระตุกค่ะปึ้งสับ ไว้อันติมาทันอยู่ทันอยู่ โอเคถือว่าทันถือว่าทันคีปะเนี่ยมันแรงอยู่แต่มันเหมือนไม่คีอะ เหมือนฉันคิดเองอุ้ยอุ้ยได้อยู่นะคะห้องนี้ก็ง่ายอยู่ห้องนี้ง่ายอยู่มีความเป็นไปอยู่มีความเป็นไปอยู่มีความแบบเจ็บอยู่มอนเจ็บอยู่ดีที่ไม่มีหลาย wave ไงไม่งั้นจะอาจจะยากไหม ถ้ามีหลาย wave อาจจะยากหน่อย อ่ะพูดเยอะพูดเยอะรีบเล่นให้มันทันก่อนเดี๋ยวไม่ทัน ปึ้งหลบหลบหลบพลาดปะเมื่อกี้หลบพลาดปะ รู้สึกเหมือนหลบพลาดเลย ปึ้งนี่นี่โอ้ระเบิดอ๋อหนีก่อนหนีต้องตัวนี้ก่อนโอเค ไม่ชอบไม่ชอบเลยระเบิดปึ้งนะคะปาปาซับซับ ulti มาหน่อยลูก ulti โอเคมาแล้วค่ะระเบิดลูกบากปึ้งความหล่อโอ้คีสักทีเป็นบุญตามาก ไม่มี Shorekeeper มาแบบคีล็อกคีไม่ค่อยออกเลยงงเด้ปึ้งปึ้งระเบิดปึ้งระเบิดระเบิดก่อนระเบิดลูกก่อนระเบิดก่อนลูกโอเคปาไปค่ะซับเวลีน่าต่องอย ulti ปึ้งฮิวนะคะฮิวนะคะโซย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 สับตัวนะคะ ยี่สิบวิค่ะมัวแต่พูดเยอะต้องรีบเล่นให้จบปึ้งจบจบหน่อยอ๋อไม่ถึงถึงไหมเนี่ยถึงไหมเนี่ยยี่สิบวิยี่สิบระเบิดแปะปึ้งปึ้งตีตีตีสับตัวได้ยังเอ่ย ปึ้งโป๊ะ ulti ให้มันจบจบ โอเค เอาดีนะ ulti ไปประมาณสามสี่รอบ ติดคีให้อยู่รอบเดียวเสียงเหี่ยวจะบ้าคืออาวุธประจำตัวเราไม่มีไงเราก็เลยแบบไม่มีคีอ่อมมาเลยดีเกินแต่ก็ผ่านมาได้ปะ ผ่านมาได้ครบทุกห้องโอเคเลิศรอบนี้ถือว่าเลิศนะ คือตัวมันเริ่มเยอะขึ้นแล้วมันมีแบบให้ให้เล่นๆมากขึ้นอ่ะเนาะมันก็ joy to the world ดี เอาดีๆปะพอตัวมันเริ่มเยอะขึ้นเราก็รู้สึกว่าเล่นแบบ tower ง่ายขึ้นไหมพอตัวมันเยอะขึ้นมันแบบเออทีมมันเยอะขึ้นหลากหลายขึ้นตัวมันเอาไปเล่นแบบได้เยอะขึ้นอ่ะก็รู้สึกว่าเออ tower มีความง่ายขึ้นเยอะเลยคุณแม่แต่สิ่งที่ฉันอยากได้อีกตัวนะฉันอยากได้ตัว heal แท้ๆที่เป็นแบบ heal แท้ๆ feel Shorekeeper เลยอ่ะอีกสักหนึ่งตัวเอามาเล่นแบบให้มันเป็นสามห้องไปเลยอะไร feel นะอยากได้อีกสักหนึ่งก็รออนาคตนะคะก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะช่วยกันกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ พี ดีด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
Look, it's a new me, switched it up. Who's this? 우리 방 new jeans, so fresh, so clean. 얼마나 기다렸던 날 드디어 Time to step out 또 한 번 더 Ready for sure to have some more.